สวัสดีครับ สุขสมบูรณ์เครน บริการให้เช่ารถโฟล์คลิฟท์รายเดือน ปราจีนบุรีครับ โรงงานในนิคม สามศูนย์สี่ หรือโรจนะที่กำลังมองหารถยกประจำ โทรหาพี่แต้มได้เลยครับ รถโฟล์คลิฟท์ของเฮาคือเครื่องมือสำคัญในฝ่ายผลิตที่ได้มาตรฐานสำหรับงานขนย้ายวัตถุดิบ และสินค้าสำเร็จรูป ที่คุณต้องการใช้งานแบบต่อเนื่องตลอดเดือนในพื้นที่ปราจีนบุรี บริการเช่ารายเดือนนี้คุ้มค่าที่สุดสำหรับผู้จัดการฝ่ายผลิตที่ต้องการความเสถียรของเครื่องจักร ผู้จัดการคลังสินค้าที่ต้องการบริหารสต็อกอย่างต่อเนื่อง โรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการลดภาระการซ่อมบำรุงรถยกเอง ลูกค้าเก่าบอกต่อ ลูกค้าใหม่ติดใจ เพราะแค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบครับ จำไหมการเช่ารายเดือนถึงตอบโจทย์โรงงานในปราจีนบุรี ประหยัดกว่าการซื้อ ลดเงินลงทุนก้อนใหญ่ไปได้เลย หมดห่วงเรื่องซ่อม เฮาดูแลเรื่องการบำรุงรักษาให้ทั้งหมด ทำงานต่อเนื่อง มีรถสแตนบายทดแทนทันที ทำให้ไลน์ผลิตบ่สะดุด รถโฟล์คลิฟท์ใช้สำหรับการลำเลียงวัตถุดิบเข้าออกไลน์ผลิต จัดเรียงสินค้าหนักๆ ในคลัง และโหลดตู้คอนเทนเนอร์เพื่อขนส่งอย่างสม่ำเสมอครับ บริษัทสุขสมบูรณ์เครน สองพันสิบเก้า ให้บริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้วครับ จุดเด่นคือเจ้าของรับงานเอง คุยง่ายตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการทำสัญญาที่รวดเร็วและตรงไปตรงมา อยากได้รถยกประจำโรงงานในปราจีนบุรี โทรหาพี่แต้มได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด หรือแอดไลน์มาที่ at sign sbc crane แค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบครับ